สำบายดีพี่น้อง
เจ๊
โอ้ย เฉินหลงนับมือเฉินหลงนับมือป้าดพุ่นน่ะนมพี่น้อง
โอ้ยโอ้ย
เฉินหลงนับมือสวยขึ้นสุดน่ะ
ธรรมดาเนาะผู้ใดไปแต่งตัวขี้ลายคือเก่า
กระโปรง อันนั้นก็เอาพับลงแน่ลูกซับในนั่น เออยังสัตว์ตัว
มันรวมแล้วมันพี่น้อง
เออก็หุ่นดีปานนั่นล่ะ
เอวเหลืออยู่เอวซะสองหนึ่ง
เออ ก็หุ่นดีเนาะ ซั่นก็สิว่าหุ่นดีติ
สัญญาณมันได้อยู่วะ รถโมบายสิมาบ่หลาย
เดี๋ยวที่เฮาได้50 50 60%ได้พี่น้อง40 50% ป๊าดคุณแม่ทางนั้นเพิ่นคือบ่หนีจากศาสตร์ เลยตัวนั้น
วันนั้นเราดึงชาติใหญ่ตายลงไปสักหน่อยเอาน้อย
ป๊าดแดด แดดแม่แดด
เดี๋ยวรถเห็นออกอะไรจะค่อยออกไง ฟ้าเข้าเย็นนั้นมาซื้อ ว่าตอนนั้นดึงซักใหญ่ตาย แต่มาติดหมดตัวนี้ก็ติด เวทียื่นออกมาไม่ได้เหรอ สถานที่มันแคบอ่ะ ไม่ปกติเราน่ะเป๊ะเพราะว่าเขามีเวทีข้างหน้ามันเลยไม่เป๊ะ บ่ที่บ่เปนะเพิ่นกินชนะมาเกินไก่โหดมึงเนี่ยพูดมาจังที่
เพิ่นสิอั่นเฮ็ดฟ้อหน้ายื่นมาอีกจ้ะจ้ะ มีฟ้อหน้ายื่นมาอีก
มาตอนไหน
โอ้ยเพลงก็ได้ สวัสดีค่ะ แม่มาแตะไกลบ่แม่คือนั่งเฝ้าสาดอยู่แท้
บ่ไกลมาบ้านใกล้ๆเนี้ยแม่มีแม่ดองอยู่นี่เรามาแต่เว้น
มาตั้งแต่ก่อนเที่ยง
FC ตัวยงนะติดตามคุณจักรวรรดิไหน
จ้า จ้า
เอาเพลงเฮานี่ลิขสิทธิ์บ่นี่ <laughs> เออ
บอลอด
<laughs>
FC ตัวยง
รู้จักแล้ว
ไลฟ์กับไลฟ์กับซัมบอเอก
<laughs> อีแม่อันอยู่ไกลบ่กับแม่จากบ้านนี่
บ่ไกลประมาณจักโล
บ้านน้องนกบัวจ้ะ
บ่ฮอด
บ้านหมอ
10 โลวะไม่ดอก
อืม ขี่รถหยังมาแม่
บ้า ฮอดไว้
รถปิกอัพมา
ฮอดอยู่10 กว่าโลนี่นะ
โลนี่
จ้า
มาช่วงมันก็2 โลมาบ้านเนี่ย
เคยเห็นจะเสือไปเคยเห็นอุ๋งอิ๋งจะเสือไป
บ่เห็นแต่อยู่ในโทรศัพท์
เห็นแต่อยู่ในโทรศัพท์
ท่านได้เห็นสดๆบ่แม่
เห็นแต่อยู่ฮูป
บ่ท่านได้เห็นตัวสดๆเลยบ่
คือนางไก่เดี๋ยวก็
แม่นสิเห็นมื้อนี้ละตกสดๆจ้ะ
ว่า
จ้า
แล้วเจ็บขามาเบิ่งว่าแต่ได้เบิ่งกาว
โอ้ปูไว้เราประสาทบัดนี้
มันมาซาดว่าอยู่
โอ้เพิ่นปูไว้แล้วบัดใดแท้
แม่แล้วมาตั้งแต่เว้นๆแต่โดนแล้ว
มีหูหามาบ่แม่นมาแต่เช้าหุ่นบอกกันมีหูหามา
<laughs> กินข้าวไปละแม่
แล้วของใช่
สิได้เห็นอุ๋งอิ๋ง
หน้าตาเป็นจังไดก็สิเห็นมื้อนี้แหละอุ้งอิงตัวจริงนะ
ก็คือใน
แกเป็นเด็กดีแกไอจังเนาะเมื่อคืนนี้ก็ไอจังเนาะ
คือในโทรศัพท์นั่นล่ะแม่
ไอพักนี้ไอ
นางน่ารักคือกัน
วัดหลวงพ่อ
เห็นตัวจริงให้เป็นตาฮัก
คันบ่ว่าตัวจริงอะ ตาฮักก็
ตาฮักกลัวตัวจริงตาฮักกลัว
บ่มาฮอดไงลองนอว่าไปให้อยู่ขอนแก่นนำบ้านั่นนำโนนำ
จ้า น้องไทย MV อยู่ขอนแก่นยังบ่ทันได้รู้ว่าแล้วไปบ่แม่
ไปให้
พุ่นล่ะ
เพิ่นเสียเวลาอยู่ดอก
ที่เครื่องบินมาบ่วันนี้เขายังสิฮอดไป
ก็สิ ยังก็แม่
เป็นซัวๆเนาะเสียง
ที่เครื่องบินมาบ่
บ่ล่ะก็ขี่รถส่วนตัวนี่ล่ะเนาะ
จ้า จ้าขี่รถนี่ล่ะแม่
ขี่รถส่วนตัวนี่ล่ะมา
จ้า
ว่าพอเอกไม่น้อยกระโดดประตูรถนั้นตู้เพิ่นมันเอาออกเลข14เด้น่ะ
นะ
เลขออกนะ
รู้จักฮอดว่าเลขออกคุณของพี่สาวติดตาม
จ้า
ไม่เห็นพอกันใส่เต้นแฮว่าไม่น้อยยุดเด้น่ะ
จ้าโอ้ยแม่ย่างหนีจากเพลงก่อนลิขสิทธิ์เด้อนี่ ลิขสิทธิ์เต็มๆเลย
แต่ของจุกเนี่ยง่ายๆเราเลย เวทีก็
ลูกๆแดนเซอร์ก็กางเต็นท์แล้วพี่น้อง มันอยู่ไกลเนาะพี่น้องแต่ว่า200กว่าโล ส่วน ทีมงานสิมาฮอด จนว่าค่ำ สัมภาษณ์คุณแม่ยังบ่ทันได้แล้วอยู่ เพลง <laughs> ลิขสิทธิ์เต็มๆเลยพี่น้องเอ้ย ว่าสิถามอีแม่เล่าคักๆในว่าเรื่องอีหล่า เพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยเห็นตัวสดๆเป็นๆจักเทื่อเบิ่งแต่ในโทรศัพท์ ผู้เอ๋ กินข้าวไป
พอจะตื่นมา
โอ้ย มันก็ตื่นพะนะ เพิ่นว่าเพิ่นบ่ทันได้เคยเห็นตัวสดๆเป็นๆนี่ล่ะเพิ่นว่าก็สิว่าตาฮักคือในโทรศัพท์ ตาฮักคักก็อยู่ในโทรศัพท์อีกพุ่นล่ะพี่น้อง น่ารัก อัธยาศัยเกินเด็กน้อย อัธยาศัยดีคักกว่าผู้ใหญ่เว้าดีเป็นตาฮักตาแพง อีหล่า เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องพยุทธทำอะไรพุ่นพยุทธเบิ่งแต่ผู้สาว เอ๊ะ พี่น้องเบิ่งดู เอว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 
ฉันไม่รู้ฉันนอนนา
เบิ่งแต่ผู้สาวแล้วบาดนี้พยุทธนั่นนั่น
เอาฉันรู้ฉัน
แม่ติ้งไปถ่ายคลิปยังมาจอบเบิ่งผู้สาวเต้นเหยาะๆอยู่ เห็นคักเห็นแน่แหละพี่น้อง <laughs> แต่ว่าพี่น้องสิสยองพยุทธอันสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง
เอา ไม่เอาไม่ใช่ไม่ใช่
พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้
เรื่องที่ท่านเห็นอาจจะไม่เป็นดังที่คิดครับ
ทัวร์ลงพญหยุดเลยเด้อพี่น้องสำบายดีพี่น้อง
เรื่องที่ท่านเห็นอาจจะไม่เป็นอย่าง